ถ้าวันหนึ่งคุณติดอยู่ในป่าลึก มีเพียงกระจกบานใหญ่กั้นคุณเอาไว้กับสิ่งมีชีวิตประหลาดที่เฝ้าดูคุณทุกค่ำคืน คุณจะยอมอยู่เพื่อมัน หรือจะหาทางหนีจากนรกที่ไม่มีใครเคยรอด นี่คือ The Watcher หนังเขย่าวขวัญเหนือธรรมชาติ ที่จะพาคุณดิ่งสู่โลกของสิ่งมีชีวิตโบราณที่อยากเป็นมนุษย์ แม้จะต้องขโมยร่างของคุณก็ตาม และพวกเขาจะหาทางรอดได้ยังไง ไปติดตามกันเลยครับ ถ้าคุณเป็นสายกินจุกกินจิก วันนี้ผมมีของเด็ดมานำเสนอ พริกกากหมูเคี้ยวเพลินรสต้มยำ กรอบเผ็ดแซ่บเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดสะใจ กินเล่นก็ได้โรยข้าวก็ดีฟินทุกคำ กินกินไปเถอะครับ ความอ้วนค่อยลดทีหลัง ความสุขสำคัญกว่าแคลอรี่ และอย่ารอช้ากดจิ้มที่ตะกร้าด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้ได้เลย ค่ำคืนอันมืดมิดปกคลุมป่าใหญ่ในประเทศไอร์แลนด์ ชายคนหนึ่งวิ่งสุดแรงเกิด เขากำลังหนีบางสิ่งที่เราไม่อาจมองเห็น แววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความสิ้นหวัง เขาวิ่งผ่านป้ายเล็กๆที่เขียนว่า จุดที่ไม่อาจย้อนกลับ หนึ่งร้อยแปด แต่เขาไม่สนใจอะไรทั้งนั้น วิ่งต่อไป จนกระทั่ง ฝูงนกแปลกประหลาดบินอยู่เหนือศีรษะ เขาพยายามปีนต้นไม้เพื่อซ่อนตัวจากอะไรบางอย่าง และในเสี้ยววินาที เขาพลัดตกลงมาข้างล่างอย่างแรง แล้วบางสิ่งที่เรามองไม่เห็น ก็ลากเขาหายไปในความมืด ภาพได้ตัดมาที่หญิงสาววัยรุ่นธรรมดาคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่ามีน่า ที่ทำงานอยู่ในร้านขายสัตว์เลี้ยงเล็กๆ วันหนึ่ง หัวหน้าได้ขอให้เธอช่วยงานเล็กน้อย ส่งนกแก้วพันธุ์หายากไปยังสวนสัตว์ที่อยู่นอกเมืองลึกเข้าไปในป่า มีน่าตอบตกลง หลังเลิกงาน เธอกลับมาบ้านพร้อมกรงนกในมือ ทว่าเบื้องหลังใบหน้าสงบนั้น ใจของเธอกำลังปั่นป่วน เธอนั่งลงพูดกับนกแก้วราวกับเป็นเพื่อนคนหนึ่ง เล่าถึงแม่ที่จากไปเมื่อ สิบห้า ปีก่อน ความเศร้าที่เกาะกินใจเธอไม่เคยจาง แต่นกแก้วไม่อาจตอบกลับหรือบรรเทาอะไรได้เลย คืนนั้นมีน่าตัดสินใจจะหนีความเศร้า โดยการออกไปเที่ยว เธอแต่งหน้าและสวมวิกโปรดของเธอ เมื่อมาถึงที่บาร์ เธอก็ใช้ชื่อปลอมและบอกว่าเป็นนักบัลเล่ต์เพื่อที่จะเข้าหาหนุ่มๆ เพื่อหลอกตัวเองและหลอกคนรอบข้างว่าเธอคือคนอื่น เพื่อปกปิดความเจ็บปวดข้างใน เช้าวันต่อมา มีน่ารู้สึกผิดในใจ เธอกลับพูดขอโทษนกแก้ว เธอเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้ฟัง แม้จะรู้ดีว่ามันไม่มีวันตอบกลับได้ เธอพึมพำว่าบางทีตัวตนที่แท้จริงของฉัน คงไม่มีใครอยากจะรู้จักเลย หลังจากระบายความในใจเสร็จ ทั้งเธอและนกแก้วก็ออกเดินทางทันที ระหว่างแวะปั๊มน้ำมัน พี่สาวของมีน่าก็โทรมาบอกว่า ครอบครัวยังอยู่กับเธอเสมอ ยังมีหลานที่รอให้เธอกลับไปหา มีน่ายิ้มบางๆ ก่อนขับรถมุ่งหน้าสู่เส้นทางอีกยาวไกล แต่แล้วรถก็เกิดเสียกลางทาง มือถือไม่มีสัญญาณ เธอไม่ยอมแพ้ หยิบกรงนกและเดินลุยป่า หวังหาความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆอยู่แถวนั้นเลย เมื่อลองกลับไปที่รถ เธอก็พบว่าหลงทาง เธอพูดกับนกแก้วเพื่อให้กำลังใจตัวเอง ก่อนจะตั้งชื่อให้มันว่าดาวิน ระหว่างเดินต่อ เธอเห็นเงาผู้หญิงคนหนึ่ง วิ่งผ่านไปอย่างรวดเร็ว มีน่ารีบวิ่งตาม จนไปเจอกับที่หลบภัยแห่งหนึ่งกลางป่า หญิงปริศนาเปิดประตูและตะโกนว่า รีบเข้ามาถ้าไม่อยากตาย มีน่าไม่ลังเล วิ่งสุดชีวิตเข้าไปในที่หลบภัยนั้น หญิงปริศนาที่มาช่วยมีน่าเอาไว้ เธอคือมาดาลิน หญิงวัยกลางคนที่ดูเหมือนจะเป็นผู้นำของกลุ่มผู้รอดชีวิต ที่นี่ยังมีวัยรุ่นอีกสองคน เซียร่าและแดเนียล ผู้ที่ติดอยู่ในที่แห่งนี้เหมือนกัน เธอบอกว่าพวกเราอยู่ในที่หลบภัยแห่งนี้มานานแล้ว ทันทีที่พระอาทิตย์ตก มาดาลินรีบบอกให้ทุกคนมายืนที่หน้ากระจกบานใหญ่ เพราะสิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ ทุกคนเรียกมันว่า The Watcher สิ่งมีชีวิตประหลาดที่ไม่สามารถเข้ามาข้างในที่หลบภัยนี้ได้ แต่พวกมันเฝ้าดูอยู่ด้านนอกทุกค่ำคืนไม่เคยพลาด ทันใดนั้นเสียงตบมือดังขึ้นจากในความมืด มีหน้าชะงักทำตัวไม่ถูก มาดาลีนพูดเสียงเรียบๆว่า พวกมันกำลังดีใจ มันกำลังต้อนรับสมาชิกใหม่ในที่แห่งนี้ เช้าวันรุ่งขึ้น มีหน้าพูดกับทุกคนว่า เธอจะต้องออกไปจากที่นี่ แต่ทุกคนกลับตอบว่ามันเป็นไปไม่ได้ มีหน้าไม่ฟังรีบคว้ากรงนกและออกเดินทางเข้าป่าทันที แต่สุดท้ายก็หลงทาง มาดาลินตามเธอเข้าไปและบอกความจริงบางอย่างว่า ป่าแห่งนี้สามารถสร้างภาพลวงตาได้ ถ้าสังเกตให้ดีเธอจะเห็นป้ายเลขที่ปรากฏเป็นระยะ มันคือตัวนับเวลาที่จะบอกว่าเรามาถึงตรงนี้ใช้เวลาครึ่งวัน โดยมันจะตั้งอยู่ล้อมรอบที่หลบภัยแห่งนี้ ถ้าเราไม่รีบกลับไปหรือเดินเลยจากป้ายนั้นไป เธอจะไม่มีวันกลับไปถึงที่หลบภัยทันเวลาอีกเลย ป้ายเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นโดยใครบางคน ที่ทุกคนเรียกว่าศาสตราจารย์ แต่ก็ไม่มีใครเคยเห็นหรือรู้ว่าเขาคือใคร มีหน้าได้แต่เงียบ เธอเริ่มเข้าใจว่าที่นี่ไม่ใช่แค่ป่า แต่มันคือกับดักที่ไม่มีทางออกไปได้ง่ายๆ ภาพตัดกลับมาที่หลบภัย คืนนี้เป็นคืนที่ The Watcher เฝ้ามองอีกครั้ง แดเนียลยืนอยู่หน้ากระจกบานใหญ่ ทำการแสดงเหมือนเคย เขาพยายาม entertain พวกมัน พร้อมกับแนะนำมีน่าสมาชิกใหม่ของคืนนี้ มาดาลีนแนะนำให้เธอทำตัวตามปกติ เพราะพวกมันต้องการให้เราทำแบบนั้น ส่วนเซียร่าก็เดินไปเปิดเพลงและเริ่มเต้น เหมือนที่เธอทำทุกค่ำคืน มีน่าเธอนั่งเงียบมุมห้อง เปิดดูรายการทีวีเก่าๆ ที่อยู่ในห้องหลบภัยนี้ เธอเริ่มเข้าใจว่าในสถานที่แห่งนี้ไม่มีใครเป็นตัวของตัวเองได้จริง พวกเขาทุกคนกำลังแสดงอยู่ต่อหน้าผู้ชมที่ไม่ใช่มนุษย์ เช้าวันต่อมา มีน่ากับเซียร่าออกไปเก็บสมุนไพรในป่าเพื่อเอามาทำยา เธอใช้ชีวิตอยู่ที่นี่มาแล้วกว่า ห้า เดือน ระหว่างทางเซียร่าเริ่มเปิดใจ เธอเล่าเรื่องสามีของเธอที่ชื่อจอห์นที่หายตัวไปเมื่อ หก วันก่อน เขาพยายามออกไปหาทางออกจากป่า แต่ก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย และนั่นเองทำให้เราได้รู้ว่าชายที่วิ่งหนีในฉากเปิดเรื่องคือสามีของเซียร่า เซียร่ายังเล่าต่อว่าไม่นานมานี้ พวกเขาเจอหลุมโพรงประหลาด พวกเขาเชื่อว่าโพรงนั้นคือรังของ The Watcher ที่พวกมันใช้ซ่อนตัวอยู่ตอนกลางวัน ในตอนเย็น มาดาลินได้ทบทวนกฎสามข้อที่ทุกคนต้องจำขึ้นใจ ข้อแรกห้ามหันหลังให้กระจก ข้อสองห้ามเปิดประตูหลังพระอาทิตย์ตก และข้อสุดท้ายห้ามเข้าใกล้โพรงโดยเด็ดขาด จากนั้นวิถีชีวิตสุดแปลกของมีน่าก็เริ่มต้นขึ้น เธอใช้วันทั้งวันดูแผ่นวิดีโอเก่าๆซ้ำไปซ้ำมา บางครั้งก็แค่ยืนจ้องกระจกโดยไม่มีเหตุผล ทุกอย่างดูน่าเบื่อซ้ำซาก เหมือนหลงอยู่ในกับดักที่ไม่มีทางออก จนกระทั่งวันหนึ่ง ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ มีน่าเดินไปที่กระจก แล้วเคาะเบาๆ ทันใดนั้น เสียงเคาะก็ดังกลับมาจากด้านนอก มาดาลีนที่นอนพักอยู่ถึงกับลุกขึ้น สั่งให้ทุกคนอยู่กับที่ จากนั้นเสียงเคาะก็เงียบลง วันต่อมา มีน่าออกไปล่าสัตว์กับแดเนียล ระหว่างทางแดเนียลเล่าว่า มาดาลีนเคยทำงานอยู่ที่มหาวิทยาลัย และพอเธออยู่ที่นี่นานที่สุด เธอจึงชอบทำตัวเหมือนรู้ทุกอย่าง และแดเนียลเองติดอยู่ในที่หลบภัยแห่งนี้นานถึงแปดเดือน หลังจากพูดคุยกันสักพัก มีน่าก็ขอให้แดเนียลช่วยเธอสำรวจหลุมประหลาด เธอใช้เชือกโรยตัวลงไปที่ด้านล่าง ในนั้นเธอพบเจอกับข้าวของเก่าๆ หนังสือพิมพ์ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ และจักรยาน มีน่าผูกของกับเชือก และให้แดเนียลดึงขึ้นไป แต่จู่ๆเสียงประหลาดก็ดังขึ้นในความมืด เสียงเดียวกับที่เธอเคยได้ยินทุกค่ำคืน เวลาที่พวกเธออยู่ที่หน้ากระจก มีน่ากรีดร้องด้วยความตกใจ ก่อนจะรีบปีนขึ้นมาอย่างตื่นตระหนก เธอรู้ทันทีว่าพวกมันอยู่ที่นั่นด้วย เมื่อทุกคนมาตรวจของที่มีน่าเอากลับมา เธอมั่นใจว่าจักรยานอาจจะพาเธอหนีออกไปได้ แต่ทันใดนั้น มาดาลีนกลับเปลี่ยนสีหน้าและดูไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัด พยายามสอบถามที่มาของสิ่งของเหล่านั้น มีน่าเลยโกหกไปว่ามันซ่อนอยู่ใต้ก้อนหินใหญ่ ในขณะที่แดเนียลนำชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่ได้มาจากหลุม ประกอบเป็นกล้องวงจรปิด และนำไปวางไว้ที่ประตู เพื่อตรวจดูว่าจริงๆแล้วใครกันแน่ที่คอยเฝ้ามองพวกเขาอยู่ คืนนั้นทุกอย่างดูเหมือนจะดำเนินไปตามปกติ พวกเขานั่งรอพวก The Watcher เหมือนเคย แต่แล้วเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น ทำลายความเงียบในทันที มาดาลีนรีบห้ามทุกคน ห้ามเปิดประตูเด็ดขาด แต่เสียงที่ดังอยู่นอกประตู กลับเป็นเสียงของจอห์นสามีของเซียร่า เสียงนั้นขอร้องอ้อนวอนให้เปิดประตู เซียร่าไม่แน่ใจ จึงถามคำถามเฉพาะที่มีแค่เธอกับจอห์นเท่านั้นที่รู้ แต่ก็ไม่มีคำตอบกลับมา เซียร่าบอกให้เขาโผล่หน้าเข้ามาที่กล้อง และเขาก็ทำตาม ใบหน้าของจอห์นปรากฏขึ้นเพียงไม่กี่วินาที ก่อนที่ร่างของเขาจะถูกบางอย่างจากความมืดลากหายเข้าไปในป่า ทุกคนช็อก ทันใดนั้นเสียงเคาะกระจกดังขึ้นอีกครั้ง เสียงเคาะกระจกจากด้านนอกดังขึ้นเรื่อยๆ มาดาลีนรู้ทันทีว่าพวกมันกำลังเล่นกับจิตใจของพวกเขา เธอเดินไปที่กระจก ยืนบังทุกคนเอาไว้ ก่อนเสียงเคาะนั้นจะเงียบลง จากเหตุการณ์นี้รอยร้าวก็เริ่มปรากฏบนกระจก บรรยากาศเปลี่ยนไปทันที ความเงียบเปลี่ยนเป็นแรงกดดัน เช้าวันรุ่งขึ้น มาดาลีนโยนจักรยานลงหลุมต่อหน้าทุกคน พร้อมเตือนว่าจงทำตามกฎอย่างเคร่งครัด มีน่าเริ่มนึกถึงอดีต วันที่เธอนั่งรถไปกับแม่และพี่ บรรยากาศในวันนั้นสดใส จนเธอเปิดกระจกเพื่อสูดลมเย็น แม่ขอให้เธอปิดกระจก แต่เธอดื้อ และทันใดนั้นเหตุการณ์เลวร้ายก็เกิดขึ้น มีน่ารู้ดีว่าเธอคือคนที่ทำให้ทุกอย่างพัง และเธอก็รู้สึกผิดมาตลอดชีวิต ตัดภาพกลับมาฤดูหนาวมาเยือน เวลากลางวันสั้นลง อากาศหนาวเย็น อาหารเริ่มขาดแคลน ความตึงเครียดในกลุ่มก็พุ่งขึ้นเรื่อยๆ วันหนึ่งเซียร่าเดินเข้าป่า มีน่าจึงตามไป เซียร่าเชื่อว่าเสียงนั้นคือจอห์นจริงๆ เธอเลยคิดจะกระโดดลงไปหาจอห์น ขณะเดียวกัน เสียงทะเลาะกันดังขึ้นใกล้ๆ แดเนียลโมโหมาดาลีน ก่อนจะรีบวิ่งกลับไป แล้วล็อกประตูไม่ให้ทั้งสองคนเข้า แล้วพระอาทิตย์ก็ตกดิน มาดาลีนจึงพามีน่ามาหลบใต้กองไม้ และแล้ว The Watcher ก็ปรากฏตัว ร่างสูงแขนยาวเก้งก้างปรากฏตัวออกมาจากป่า ตรงไปยังที่หลบภัย ยืนจ้องกระจกและเปล่งเสียงโหยหวนออกมา แต่เมื่อไม่เห็นมีน่าและมาดาลีน พวกมันก็เริ่มออกตามล่าทันที ทั้งสองรีบกลับไปยังที่หลบภัยเคาะประตูขอให้แดเนียลเปิด แต่เขาก็ไม่ยอม มีน่าจึงเล่าความรู้สึกผิดในอดีตเกี่ยวกับแม่ พร้อมบอกว่าแดเนียลจะต้องรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตเหมือนเธอ แดเนียลฟังและตัดสินใจเปิดประตู พวกเขารีบเข้าไปยืนหน้ากระจกทันที เพื่อให้ The Watcher เห็นว่าสมาชิกยังอยู่กันครบ มาดาลีนจึงเผยความจริงว่า เธอเคยเป็นอาจารย์สอนประวัติศาสตร์และตำนานเรื่องเล่าต่างๆ และเธอมาอยู่ที่นี่ด้วยความสมัครใจ วันหนึ่งเธอออกล่าตอนพระอาทิตย์ตกและได้พบกับตัวเองอีกคน มันไม่เหมือนเธอทั้งหมดแต่ก็คล้ายเอามากๆ เธอจึงรู้ว่า The Watcher สามารถเลียนแบบมนุษย์ได้ พวกมันคือสิ่งมีชีวิตโบราณที่มีหลายชื่อ ไม่ว่าจะเป็นนักแปลงร่าง ผู้มีปีกเทพเจ้า หรือกระทั่งแฟรี่ภูตแห่งป่า พวกมันศึกษามนุษย์ เลียนแบบพฤติกรรม หวังว่าสักวันจะกลายเป็นมนุษย์ได้จริงๆ และนั่นคือเหตุผลที่พวกมันจะไม่ยอมปล่อยมนุษย์ออกไปเด็ดขาด จู่ๆเสียงเคาะก็ดังขึ้นอีกครั้ง ทุกคนช่วยกันลากโต๊ะไปบังประตูเอาไว้ และได้พบกับช่องลับใต้พื้น เมื่อเปิดออกภายในคือบังเกอร์หลบภัยลึกลงไปใต้ดิน มีอาหาร อุปกรณ์ และคอมพิวเตอร์ครบครัน มีน่าเปิดคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่ง มันยังใช้งานได้ และเธอได้พบกับวิดีโอของชายคนหนึ่ง ศาสตราจารย์คิวมาติน ชายผู้เป็นต้นเรื่องของทุกอย่าง เขาเคยเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัย ผู้เริ่มศึกษาสิ่งมีชีวิตลึกลับที่เรียกว่า The Watcher เขาสร้างสถานที่แห่งนี้ และเรียกมันว่า Wonderland เพื่อใช้เป็นศูนย์ทดลองลับ เขาเชื่อว่า The Watcher มาเพื่อเรียนรู้ พวกมันเฝ้าดูจดจำและเลียนแบบทุกพฤติกรรมของมนุษย์ทุกคืน เมื่อเขาเล่าเรื่องนี้ให้คนอื่นฟัง ก็มีแต่คนหัวเราะเยาะ เขาจึงสร้างบังเกอร์นี้ขึ้น โดยใช้แรงงานจากคนในหมู่บ้านใกล้ๆ คนที่ไม่มีครอบครัว หากพวกเขาหายตัวไป ก็จะไม่มีใครสงสัย และเขาจะเชิญคนพวกนั้นมาร่วมโต๊ะอาหารในตอนเย็น ในขณะที่ตัวเองแอบเฝ้ามองพฤติกรรมของพวก The Watcher อย่างลับๆ ในที่หลบภัย จนวันหนึ่ง The Watcher พิเศษตัวหนึ่งปรากฏตัวขึ้น เด็กหญิงผมแดงมีท่าทีสงสัย ดูใสซื่อและแตกต่างจากพวกอื่น ศาสตราจารย์เชื่อว่าเธอคือกุญแจสู่ความเป็นอมตะ หรือแม้กระทั่งนำคนที่ตายไปแล้วกลับมาได้ เขาหลอกล่อจับเธอขังไว้ในกรง และพยายามสื่อสารกับเธอทำตัวเป็นเพื่อน แต่จริงๆแล้วมันคือการทดลอง วันแล้ววันเล่า ความสัมพันธ์ระหว่างเขาและ The Watcher ตัวนั้นก็แน่นแฟ้นขึ้น แต่สุดท้ายเขาก็ต้องยอมรับความจริงว่าเขาไม่ได้อะไรจากพวกมันเลย เขาเหนื่อยล้าหมดศรัทธา และพร้อมจะจากโลกนี้ไป ก่อนจบบันทึก เขาทิ้งข้อความสุดท้ายเอาไว้ ทางรอดเดียวคือเขาทิ้งเรือเอาไว้ ที่ป้ายจุดที่ไม่อาจย้อนกลับหมายเลขหนึ่งสามสี่ และให้ตามนกไป และหากคุณรอดออกไป จงกลับไปที่มหาวิทยาลัย และทำลายทุกอย่าง จากนั้นเขาปีนบันไดขึ้นไปจากบังเกอร์ เสียงปืนสองนัดก็ดังขึ้น คืนสุดท้ายมาถึง ตอนนี้ทุกคนรู้วิธีออกจากป่าแล้ว เซียร่าเปิดเพลงชวนแดเนียลเต้นด้วยกันเป็นครั้งสุดท้าย แต่แดเนียลกลับรู้สึกใจหาย เพราะเขาไม่มีครอบครัวให้กลับไปหา ไม่มีที่ที่เรียกว่าบ้าน เซียร่าจึงพูดเพียงว่า งั้นนายก็อยู่กับฉัน จนกว่าจะเจอที่ของตัวเอง ทั้งสองกอดกันแน่นท่ามกลางคืนสุดท้าย ในดินแดนที่ไม่มีใครควรได้รู้จัก เช้าวันต่อมาทั้งสี่ออกเดินทางไปยังป้ายหมายเลขหนึ่งสามสี่ และนกแก้วดาวินของมีน่าเป็นผู้นำทาง ระหว่างทางพวกเขาพบกับก้อนหินวงกลม ที่มีภาพสลัก The Watcher ปิดหลุมอยู่ มาดาลีนเล่าว่าที่นี่คือจุดที่ The Watcher ถูกขังไว้ในอดีต พวกมันเคยเป็นมิตรกับมนุษย์ จนวันหนึ่งความสัมพันธ์ก็เปลี่ยนเป็นความเกลียดชัง พวกเขารีบเดินทางต่อก่อนที่ความมืดจะกลับมา และพวกเขาก็เดินทางไปจนถึงแม่น้ำจนได้ สาวๆขึ้นเรือทันที แต่แดเนียลได้ยินเสียงจอนจากด้านหลัง เขาดีใจวิ่งเข้าไปหา เซียร่าร้องตะโกนเตือนว่านั่นไม่ใช่จอน แต่ก็สายเกินไป แดเนียลถูก The Watcher จัดการ และร่างของเขาก็ถูกยึดไป สามสาวหนีรอดมาได้อย่างหวุดหวิด เช้าวันใหม่ พวกเธอกลับสู่โลกที่สดใสอีกครั้ง มีน่าเดินทางไปยังมหาวิทยาลัย สวมรอยเป็นหลานของศาสตราจารย์ เพื่อทำตามคำขอสุดท้าย ทำลายหลักฐานทุกอย่าง และที่นั่นเธอยังพบข้อมูลอีกว่า เมื่อครั้งอดีต The Watcher เคยมีความรักกับมนุษย์ และได้มีลูกด้วยกัน ซึ่งเด็กคนนั้นจะถูกเรียกว่าลูกครึ่ง The Watcher ซึ่งลูกครึ่ง The Watcher ก็อาจจะปะปนอยู่ในหมู่มนุษย์ มีน่าเจอรูปหนึ่ง เป็นภาพของมาดาลีน หญิงที่อยู่กับพวกเธอในที่หลบภัย และพบว่าเธอคือภรรยาของศาสตราจารย์ที่ตายไปแล้ว มาดาลีนคือ The Watcher พิเศษตัวเดียวกับในคลิป และตอนนี้เธอคือคนที่ยึดร่างมาดาลีน และแฝงตัวอยู่ในกลุ่มมาตลอด เพื่อรอวันที่จะออกมาสู่โลกภายนอก มีน่ารีบไปหาเซียร่า พร้อมรูปยืนยันความจริง แต่ทันใดนั้นเซียร่าตัวจริงก็โผล่มาจากรถ นั่นหมายความว่าเซียร่าที่อยู่กับเธอคือ The Watcher ทันใดนั้นมันแปลงร่างเป็นแดเนียล แล้วจัดการเซียร่าตัวจริง จากนั้นก็พุ่งเข้าหามีน่า มาดาลีนที่เป็น The Watcher พูดว่า พวกเราแค่อยากมีชีวิตปกติ แต่มนุษย์กลับผลักไสพวกเราให้ต้องอยู่ใต้ดิน จากนั้นมันแปลงร่างเป็นมีน่า แล้วเดินเข้ามาหาเพื่อจะกำจัดเธอ แต่มีน่าเอ่ยเบาๆว่า สาเหตุที่มาดาลีนสามารถอยู่กลางแดดได้ และแตกต่างจาก The Watcher คนอื่นๆ ก็เป็นเพราะว่าเธอคือ The Watcher ลูกครึ่ง และยังมี The Watcher ลูกครึ่งอีกหลายตัวที่อยู่ท่ามกลางพวกเรา บางทีพวกคุณอาจจะไม่ได้ถูกผลักไสจากพวกเขา The Watcher นิ่งไป แล้วเผยปีกออกมา ก่อนจะบินจากไป มีน่ารอดชีวิตมาได้ เธอปลุกเซียร่าตัวจริง และทั้งสองก็รีบหนีออกจากที่นั่น ไม่นานหลังจากนั้น มีน่าได้กลับไปหาลูซี่ พี่สาวฝาแฝดของเธอ เธอบอกว่าเธอยกโทษให้ตัวเองแล้ว และเธอก็สารภาพว่า บางครั้งฉันยังคงเห็นมาดาลีนที่อยู่ในร่างของคนอื่น หลานสาวของมีน่าเอารูปมีน่ากับนกแก้วดาวินมาให้ และที่นอกหน้าต่าง เด็กหญิงผมแดงหน้าตาแปลกประหลาดคนหนึ่งกำลังจ้องมองมาที่หน้าต่างบานนั้น ก็จบกันไปแล้วนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยนะครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ผมขอถามเพื่อนๆหน่อยครับว่าเพื่อนๆคิดว่า The Watcher น่าสงสารหรืออันตรายกันแน่ ลองมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปกันครับ และเช่นเคย ถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากช่อง MoonSpoil เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป หากมีข้อผิดพลาดใดๆผมขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ